วิธีรับมือกับการถูกเอาเปรียบ 1. ออกให้ห่าง การอยู่ใกล้คนที่เอาเปรียบจะทำให้เราทุกข์ทั้งกายและก็ทุกข์ทั้งใจ พยายามออกห่างจากคนแบบนี้เข้าไว้ เช่นเขาจะให้เราออกเงินไปก่อน ทั้งที่ผ่านมาเขาไม่เคยจะใช้เงินคืนเราเลย ก็อย่าไปเปิดโอกาสให้เขาไม่ไปอยู่ใกล้ๆ ไม่สนทนา ไม่ให้ความร่วมมือใดๆ เช่นปฏิเสธไปว่าไม่ได้เอาเงินมา หรือเงินไม่พอจ่าย แล้วก็อย่าไปไหนกับเขาอีกครับ ชีวิตคนเราเป็นไปตามคนที่เราชิดใกล้ อยู่กับคนเอาเปรียบเห็นแก่ได้ เราก็จะทุกข์ใจ ให้พาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆ คนที่เราอยู่ด้วยและทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า มีความสุขมากกว่าเก่า และทำให้ตัวเราดีกว่าเดิม 2. วางขอบเขตให้ชัดเจน อย่ายอมถูกเอาเปรียบเพราะอีกฝ่ายหนึ่งมีวัยวุฒิมากกว่า หรือสถานะทางสังคมที่สูงกว่าเรา เพราะคนเราควรมีกติกาในการอยู่ร่วมกัน กำหนดให้ชัดว่าเรามีขอบเขตอยู่แค่ไหน ตรงไหนได้ ตรงไหนยอมไม่ได้ จะได้ไม่ก้าวก่ายเอาเปรียบกันทั้งในเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัวครับ เพราะถ้าเกิดยอมได้ครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปเขาก็จะเอาเปรียบเราได้ไม่ยาก แต่ที่สุดก็จะตกเป็นเบี้ยล่างเขาอยู่ร่ำไป คนเอาเปรียบจะเอาเปรียบเฉพาะคนที่เอาเปรียบได้ ส่วนคนที่ไม่ยอมหรือคนที่เอาเปรียบแล้วมันมีปัญหาเนี่ย พวกเหล่านี้จะไม่กล้าเข้าไปวุ่นวาย การที่คนคนหนึ่งจะทำอะไรเราได้ เพราะเราไม่เด็ดขาดอนุญาตให้เขาทำ 3. จัดการตามกฎระเบียบ ถ้ามีการเอาเปรียบกันบ่อยครั้ง แม้จะบอกกล่าวกันไปหลายหนแล้วก็ยังไม่เชื่อฟัง วิธีการยับยั้งก็คือการจัดการตามขั้นตอนครับ ถ้าอยู่กันในหมู่บ้านหรือว่าในคอนโดนี่ก็อาจจะแจ้งนิติบุคคล ถ้าทุจริตผิดระเบียบนี่ก็แจ้งผู้บังคับบัญชาไป หรือถ้าผิดกฎหมายก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าถูกละเมิดก็อาจจะบอกกล่าวทางทนายความมาเจรจาความให้ การใช้วิธีนี้มันจะดีตรงที่หลีกเลี่ยงในการประทะระหว่างเรากับคู่กรณีโดยตรง เพราะบางครั้งชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องแลกเสมอไป ถ้าเราตัดสินใจกอดปล้ำกับคนเปื้อนโคลน สักวันเราก็ต้องเปื้อนโคลนจนได้ 4. อย่าใช้ความรุนแรง คนที่เอาเปรียบเราบางคนอาจจะไม่รู้ตัวว่ากำลังเอาเปรียบคนอื่นอยู่ก็ได้นะครับ เช่นเขากำลังช่วยกันขนของย้ายออฟฟิศ แต่ตัวเองกลับนั่งแบบไม่รู้ไม่ชี้ เพราะถือว่าไม่ได้มีหน้าที่ยกของ กับพวกที่รู้อยู่ว่ากำลังเอาเปรียบคนอื่นอยู่ แต่ก็ยังเอาเปรียบเขาต่อไป เช่นเอางานง่ายๆไว้ แล้วงานยากๆไปโยนให้คนอื่น ถ้าจะบอกกล่าวกับคนเหล่านี้ก็ควรจะใช้เหตุผลพูดแบบตรงไปตรงมา อย่าไปใช้ความรุนแรงครับ เช่นไปตักเตือนในขณะที่เรากำลังมีโทสะหรือกำลังหมดความอดทน เพราะมันจะทำให้เรื่องลุกลามบานปลาย แต่ก็อย่าคิดว่ายอมเข้าไปเพื่อตัดความรำคาญ เพราะไม่ใช่ทุกคนนะครับจะคิดได้ บางคนยิ่งไม่ว่ายิ่งได้ใจ ยิ่งสนิทชิดใกล้ความเกรงใจยิ่งไม่มี ความเกรงใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่ได้มีกับคนทุกคน